โอ้ย ได้เท่าใดก็เอาเนาะ ดีกว่าเฮาบ่จูดได้พี่น้องเอ้ย ได้หน่อยก็สมแฮงเฮานี่แหละ
บ้านเฮาบ่มี บ่เคยเห็นอันนี้ เฮาก็เลยบ่เคย
เพราะว่าเฮาได้ลงไปสัตว์ขึ้นอยู่ลุ่มพุ้นเด้
ต้องได้แบบอัน ก้อยต้มเนาะ แล้วก็มาเปื้อใส่เห็นเปียก เพราะว่าฝนก็ตกเลียนมื้อเลย
จักบ่ได้หดน้ำเนาะ
แม่น ถ้าอันขี้เลื่อยบ่เปียกนี่ โอ๊ย พอแฮง
ไง
โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อมื้อนี้กะช่วงค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เช้ามากะยังบ่ทันได้ลงคลิปเลยพี่น้อง <laughs> คือ FC เพิ่นว่าแหล้วเนาะ อันคนสวยวะ มาก็สวยเนาะ แต่ว่าคนบ่สวยดอกพี่น้อง แต่ว่ามาสวย <laughs> มาค่ำเลย โดยตั้งแต่ทางเอื้อยสาเพิ่นยกย้ายมาแต่หม่องเพิ่นอยู่เนาะ กะหาก็ได้เข้ามานี่แหละพี่น้อง กะเพิ่นก็มาอาศัยอยู่กระตูบเก่าของน้องราตรีเนาะ พอได้มีที่อยู่อาศัย เผาถ่านนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ได้เผาถ่านหาอยู่หากินนี่แหละเนาะ เฮ็ดจั่งใด ลูกน้อยพี่น้องมาอยู่นอกนี่ก็ยังสิโอเคกว่าอยู่เนาะ เพราะว่าทางหม่องเพิ่นอยู่แต่เก่าก็มีแต่ป่าแต่ดงหั้นนะ
ป่ากับไกลคนอยู่
แม่น ก็อันตรายอยู่หั้นแหละ คือว่าหั้นแหละพี่น้อง คือว่าแบบเห็นมีผู้ซอยหรือว่าจั่งใดเนาะ กะคนเฮาพี่น้องฮู้หน้าบ่ฮู้ใจหั้นแหละ เพิ่นมาอยู่นี่กะโอเคหลาย
แม่น อยู่ใกล้หมู่เนาะ ใครอยู่
คนก็หลายพี่น้อง ปะบนปะนางเนาะ นอนเตาถ่านนี่
พอสิฮ้องหากันได้ยินอยู่
โดย กะคาเวียกแน่พี่น้อง ตอนเช้ากะแล่นเวียกกับอ้าย ไปซื้อนั่นซื้อนี่อยู่เนาะ มีเวียกหน่อยนึง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยมื้อนี้ ก็เลยว่ายามแลงๆ แล้วก็แวะมาหาเพิ่นพี่น้อง พอดีเห็นถมถ่านพี่น้องเนาะ สองแม่ลูกถมถ่าน โดยจั่งใดก็เข้าไปหาเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ โดยพี่น้องเปิดภาพมา ป้า บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง มื้อนี้ฝนก็หากะหยุดตกมื้อเดียวเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเซาอยู่บ่หรือว่าจั่งใด ตกทุกมื้อเนาะ อ้ายเก่งมานำกันพี่น้อง สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเวียกนำกัน
แม่น
มื้อเช้านี่ก็ไปส่งทางอ้ายหยังเกาะ อ้ายเปลี่ยนเนาะ
แม่น ส่งลาวอยู่
รถเต็มพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยไปส่งอยู่คิวรถเมล์สะหวันนะเขตเนาะ ขี่รถจักรนี่แหละไปส่งกะ
คันนี้แหละ
<laughs> ไปแล้วก็ซอยเวียกกัน คือแบบเห็นนี่แหละพี่น้อง ไปก็ได้ พอได้มีผู้ซอยเนาะ ไปผู้เดียวก็บ่ไหวพี่น้อง <laughs> ว้าเนาะ มีไฟโซลาร์เซลล์นำได้พี่น้องบาดนี้ ว้า น้องอันนั้นกระถมถ่านบ่นะ ว้า ที่โตมาบัดนี้ แปนเบิดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแหละ โพดโพเนาะ ว่าทางพี่น้องเอ้ย แต่เก่านี่แนมบ่เห็นฮอดกระตูบพู้นแหล้วพี่น้อง จักไผมานอนก็บ่ฮู้แต่เก่า <laughs> มาบัดนี้จัดแปลงใหม่เบิดเนาะ ทางเข้ามาก็แปนเบิดเลย เพิ่นตากแดดไว้เนาะ อาจจะเป็นเพิ่นซอยมาแล้วนี่เนาะ เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ว้า คือสิราคาสูงอยู่ตัวนี้เนาะ ใหญ่แล้วนี่ ใหญ่อยู่
400 วัตต์
โห แปลนคักอีหลีพี่น้อง บาดนี้ ใหญ่ได้นี่ หุ่งและกลางคืนกันเนาะ
หุ่งแล้วนี่ แจ้งจังฟางหมด
โดย
เอ้า อันนี้นะ เอาเฟืองเนาะ
ถมถ่าน อ้ายเก่งตั้งแต่มาอยู่นำเคยถมอยู่บ่
บ่เคยถม
ยังบ่เคยบ่ เอื้อยษาเพิ่นพี่น้อง สบายดีเด้อ
สบายดี
ว่าถมถ่านแล้วบัดนี้เนาะ ว่าผู้ใดกองซอยคือว่าได้ถมไวแท้
กองผู้เดียว
ผู้เดียวบ่
จักรถพื้นเจ้าน่ะ
สี่รถ
สี่รถ
ว่าถมแล้วพี่น้องมาบัดนี้
รุ่นเบิ่งสิได้จักสอบ
คักคักคัก
เก่าก็เคยเผาอยู่บ่ถ่านนี่
เคยได้พี่น้อง เพิ่นเคยเผาอยู่
เคยเผา
แต่เก่าก็เผาถ่านเนาะ เพราะว่ามาวานนี่พี่น้อง FC เพิ่นข้องใจว่าอันที่ว่าถามไปหั่นนะ เรื่องเฮ็ดนาหั่นนะพี่น้อง เคยเฮ็ดอยู่บ้านแม่นบ่ ที่ว่าขับรถไถไถนาน่ะ
โดย
เพิ่นคิดนะ เพิ่นอาจจะเข้าใจผิดพี่น้อง เพิ่นคิดว่าเฮ็ดนาอยู่พี้ เพิ่นเลยว่าแบบอันฟังบ่เข้าใจหั้นแหละพี่น้อง
อยู่บ้านพู้น
แต่ว่าอยู่นี่นะบ่มีเนาะ
บ่ อยู่บ้านก็บ่ได้หลายดอก นา 12 ไร่
พอแต่ได้กินเนาะ เฮ็ดแนวใดพี่น้อง นาน้อย ถ้าว่าสิอยู่เฮ็ดเลยก็แฮ่งสิบ่ได้กิน
น้องน้องหลาย
โดย น้องก็หลายคนเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่บ้านน่ะบ่
โดย
อยู่ไปหั่นแหละเนาะ
ว่าติโต ถมถ่านแล้วพี่น้องบ้านนี้ โอ้ บ่ขึ้นละ เดี๋ยวตกลงได้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ย้านชุดเปื้อนได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ด
ซ่านใส่แม่อยู่
เพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นเซา น้องพิมพ์
มาแต่นาป้าบุญทุกคนนี่นะ
โดย มันตีแล้วบ่คันเพิ่น
พอดีแล้วเนาะ บ่ต้องบ่ได้หาผด
สบายแล้วบัดนี้
มีแต่ทางข้าง
ทางก็เอาเครื่องไทย
ว่าที่โต
ครับ แล้วฝนมามันหนาวแล้ว
ถมถมเนาะ เดี๋ยวก็แล้ว
มื้ออื่นแล้วก็ที่
น้องอันน่ะเพิ่นก็ไปโรงเรียนคือเก่าแล้วเนาะ เงียบๆ พี่น้องยังบ่ทันมา โอ้
ถมหลังมันก่อน ถมข้างมัน
ถมหลังก่อนบ่ เพิ่นจัดการแล้วทางนี้
ออกกำลังกายเนี่ย
ออกกำลังกายบ่
นอนมาดนนะเด้
ลองลอง อันไคแต่ว่าขี้เลื่อยเปียกเนาะ
โดย
ถ้าว่าขี้เลื่อยแห้งนี่ยากแหละ เพื่อสิหด
ขี้เลื่อยแห้ง ขี้เลื่อยมันหึงแหละ มันเปียก
แม่น เตาใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย
จักว่าใหญ่จังซี่
ใหญ่ใหญ่แต่เฟืองบ่จักเนาะ
ใหญ่แต่เฟืองนี่คือกูบ่อยาก
รุ่นต้นเผาพุ่นแหละจะสอบ
มาขวัดแล้วเนาะ
แม่น โอ้ย ได้เท่าใดก็เอาเนาะ ดีกว่าเฮาบ่จูดได้พี่น้องเอ้ย ได้หน่อยก็ชมแฮงเฮานี่แหละ
บ้านเฮาบ่มี บ่เคยเห็นอันนี้ เฮาก็เลยบ่เคยสร้าง
บ่
สร้างแต่ใส่คะน้าหั่นแหละ
<laughs> บ่เคยเห็นถมถ่านจักเทื่อพี่น้องมาอยู่พี้กะ
มีแต่เตาอบ
เพราะว่า
เตาอบก็เฮ็ด อันนี้ก็เตาอะไรก็เฮ็ด
เตาอบก็เฮ็ดเป็นบ่ ป้าที่โต ทั้งเตาอบเตาผิง
เตาอบมันผัดสิยากกว่าเตาอันนี้อยู่ เพราะว่าเฮาได้ลงไปสัตว์ขึ้นอยู่หลุมพุ่นเด้
ต้องได้แบบอัน ก้อยต้มเนาะ
โอ้
แล้วก็มาเปื้อใส่เห็นเพิ่นเฮ็ดนะ มาอยู่นี่เนี่ยเจ้าได้จักมื้อแล้วก็ฮอดบ่สี่
ได้หาหกหมื่น
เออหามื้อแล้วเนาะเป็นจังไดมานอนอยู่นี่ก็ฝันดีอยู่บ่
บ่บ่ได้พันดี
บ่ได้ฝันหยัง
ไม่พันยัง
นอนหลับสบาย
โอ้เราว่าหกโต
เออ นอนหลับสบายพี่น้องเพิ่นว่า คักอยู่ดอกเนาะพี่น้องมาแล้วก็พุแปนไปเบิดเพิ่นเฮ็ด
จะทำเด็กพันเดือด
โดย
บ่เคยซื้อเลขก็เลยบ่ได้พอ
นอน ดีแหละเนาะซื้อหลายกระติดพี่น้อง เพิ่นก็จับส่วนอยู่
ในญาติเราได้นี่
ส่วนเพิ่นน้อยๆติ
ญาติน้องล่ะเพิ่น ตอนหนึ่งมาเห็นเพิ่นซ่อนอยู่
มื้อวานนี่เพิ่นลงเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ถมถ่านอยู่พี่แหละ
มื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าเฮาบ่ลงถ้าสิถมถ่านว่า
ถมถ่านก่อนดิ
เดี๋ยวผู้เดียวเพิ่นงามๆอยู่
เลย ส่วนใช่ล่ะ น้องพิมพาพี่น้องเอ้ย
ใช้แต่มีขี้เลยเก่าเนาะ
แม่น
หลาย
ขี้เลื่อยในหลายแถวนี้ก็มีอยู่
นี่ก็เพิ่นสิหาใส่มาให้มันหลาย
ขี้เลื่อยช่วงนี้อึดแท้ใด หาซื้อก็บ่มี
มันมีโฮงจักรของเลยมันก็หมดหมดหมายหมด
แม่น
ไม้บ่มีแล้วเพิ่นก็ห้ามนะไม้พวกนี้
ไม่อึดเนาะ
มันบ่ห้ามก็บ่มีไม้ระเบิดเลย อึดแหละองค์เลย
ถ้าใส่เล็กใส่ลาไปเลยเนาะ
นี่
เลื่อนจาน น้อยนักเราสิใส่ไม้
นี่แต่เขาจะสิใส่ขี้แกบนะ แกบเก่าแล้ว
ขี้แกให้ทมยากขี้แกมันเกิดไผไว้ใหม่
แม่
เออ
เกิดข้าวเดียวมันทอด
เพิ่นก็รู้จักเบิด อันโตะอันนี้ข้างอันนี้ข้างตะนางว่าอันนี้ว่าเลี้ยงเป็ดบ่
โดย
เออ
ตั้งไว้จะมันไป
แม่นเลยไก่น้องเนี่ยเนาะสบายอยู่ดอกเห็นหมักลงนะน้องน้ำได้เป็ดก็ได้
ยังบ่ลงเลย
บ่
อันนี้มันก็มา
เพิ่นปลูกอันนั้นนำพี่น้องมื้อน่ะคือว่าเห็นปลูกผักนำบ่
โดย
มีผักพร้อมได้พี่น้องเพิ่นก็ได้มาแป๊บเดียว อยู่ทางพุ่นแล้วเนาะ แถวอันต้นกล้วยพุ ปลูกผักหอมพอได้กิน ทางนี้เพิ่นก็อยากถมซอยเพิ่นว่าพี่น้องก็เลยว่าถมซอยกัน ส่วนแต่ใส่ลัง รวมเบิดจักโหลดกว่าพื้นตัวเจ้าแก่มานะ
ที่รถ
เออได้สี่โหลดพุ่นเนาะ
ขี่รถข้าวแต่เก่าข้าวแต่เก่าเจ้าเฮ็ดขี่รถเก่าบ่ได้จักสอบ
มันหลายหั้นนะมันก็บ่ฮู้เพราะว่าได้50ปลายพุ่นแหละเพราะว่ามันก็หลายโลดหั้นนะ
ยิงตามยังแถวมันใหม่เนาะ
แม่นมันว่าบ่ได้
ดอกซาปลายที่30
แม่นบางทีมันก็บ่อันนั้นเนาะ
บางทีก็บ่มาหลายกลัว
บ่ใหม่ก็ได้น้อยพี่น้องแล้วก็รูปพร้อม <laughs> ไหลทั้งค่ารถค่าน้ำมัน
กลางคืนได้ยามอยู่เลยเนาะ
แม่นเผาถ่าน
ยาม
งามงามกลางคืนก็ยามมันรู้
ลุกอยู่หันแล้วเนาะ
โอ้แสดงว่าลุก
มัน
ใหม่เบิด
รู้แล้วก็ บ่ได้นอนนะ
เนี่ย เดียวกับเตาอบอะไรเนาะ
เผาเบิดคืน <laughs> เผาเบิดคืน
อบกับคันได้ลุกับเบิด
แม่น
เตาอบมาพอได้ชิมบ่
แบบมันผิวอยู่กับ เบิดคือกัน
เตาอบกับชุมไฟมันเผื่อมันสิติดบ่คือเตานี่นะทางจูดแล้วก็พระ เตาอบมันเตาใหญ่เนี่ยก็ใส่เป็นทิศ
เตาอันนี้ก็
นี่แหละ เป็นทิศก็เพื่อ
เพื่อ
สิได้
เผื่อมันสิเย็นอีกบัดนี้
ให้ได้
เพื่อสิเย็นอีก
เผื่อสิเบิดควันอีก
เพื่อสิได้ทานเนาะ
ได้ใช้หลาย
พอแห้งพี่น้องแต่ละเตาก็ได้
อันนี้ว่าฝัดไปน้ำ
เห็ดเตาอบกับเห็ดเตานี่เตานี่แล้วได้กินไว
แม่นเลย
เตานี้แหละเตาแล้วก็เตาห้อนเงินนวดอะไรก็ได้
เลย <laughs>
ได้ไว
อันปล่อยควันมาคักๆนี่ก็แห้งสิได้กินไว้เลย <laughs> ปล่อยควันแห้งๆ แต่ว่ามันบ่งามทานกับพี่น้องราคาถูกได้แต่บ่งามก็
บอกว่า
เดี๋ยวนี้นะเป้าเท่าใดก็40บ่ ว่าพี่น้อง
เอา40
ขึ้นอยู่แต่ว่าเฮาก็ หาไม้เพื่อสิได้เนาะ
ไหนมันก็อึดเลยคุณแม่
ไม้ก็บ่อยากมีล่ะ เพื่อสิหาได้เนาะ
มันจะชวนเพิ่นนะ
มีไผกับไม้ส่วนไผส่วนมันเนาะ
แม่นแหละ
ถ้าเขารุดบุกเบิกพู้นแหละจังไปหา
เข้าใจ
<laughs> หาเปลี่ยนบ่
เขาบุกเบิกแล้วจัง
เจ้าสิสั่นบ่
มาสิลองสวน
กำลังออกกำลังกายได้
ออกกำลังกายในตัว
เหือกำลังออกได้นี่ สิสั่นบ่
แม่นพอสิลองสวน
อยากสั่นเอาซะ
ใส่ในลังเนาะ สวนทางลัง ไปทางนี้ก็ได้
ขอยยังญาติน้องเพิ่นสวนได้กินจากเพิ่นไปทางไหนแล้ว
ผลมันบ่พอ
ผดมันบ่ได้เนาะ
เราจะไปหาตัดใส่ มันขำนะที่อยาก
โอ้ย สวนบ่แหลมบ่
ส่วนอ่อน ต้องส่วนคอย
น้องบ่มืออื่นพอได้จังสิจูด บ่ได้ดอกมันมาขำ บ่แหละ
เอาให้แล้วมื้ออื่นบ่นี่นะ
แม่น
มันบ่พอเฮ็ดได้ใส่ผลบ่พอ
ผดบ่พอมื้ออื่นพุ่นแหล้วเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไป
หาตัดน้ำมันนี่มัน ผดบางของหยัง
เพิ่นเอาเฟืองเลยพี่น้องเอาฟาง ผมดีอย่างหนึ่งคือแบบขี้เลื่อยเปียก เพราะว่าคนก็ตกเลียนมือเลย
จากบ่ได้รดน้ำเนาะ
แม่นถ้าอันขี้เลื่อยบ่เปียกนี่โอ๊ย พอแห้ง
ไงกุ้งกุ้ง
แม่น ลำบากเนาะเพื่อสิได้เตาหนึ่ง
ซ่อนนี่ก็จักว่าควัดอุกควัดเอ้าบ่จักเนาะ
โอ้ยสั่นช่องคนแบบนี้นะชวนเขาบ่ได้
ควันไปนะ
พอดีแล้วเนาะสำนี้เท่านี้สุ่มๆ มันก็สิเจ็บแน่เวลาเฮาใส่กัน
แม่ มันถ้าจูดไปแล้วมันหอมมันก็ คงคือเขา
บักแต่มาอยู่บนบ่ต้นอันนี้นะน้ำคลองนี่นะ
เนาะเพิ่นแปลงเพิ่น
บักเธอมาพอแล้ว
เป็น ปาดเนาะ
มันหก
เป็นเออเติด
มันบังอยู่
ขับมาแต่เก่ากับ แนมหายังบ่เห็น
คนบ่อยู่แล้วก็แนวนั้นแหละเนาะ
มีแต่หญ้าน้ำมึนบ่หรือหญ้าหยัง มาแต่เก่าเต็มนี่
คนอยู่แล้วมันก็แบน มันตายไปแล้วอย่างที่จู มันตายก็อยู่กับบ่ไม้
เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง
จักโมง
ประมาณ5 โมงบ่เขาตั้งคลิปจ้ะ มีแต่พ่อแน่นอนทางหลังมันกะ มันส่วนทางหลังก่อนเนาะพี่น้องทางนี้นะ ยังบ่พอ
ว่าสิตัดให้มันพออยู่นะ แนมหาผดก็ไม่แต่ บางๆ ตัดแล้วก็หอบมาใส่อีกเพื่อสิพอ
เดี๋ยวสิหอบมา ข้าวนี่เพิ่นตีเอาบ่แม่นบ่
แม่น พันตีใส่ตังนังนี่นะพันตี
ตีเอาพี่น้องเพราะว่า
พลาดเอาเถื่อละกรรมมาจักเนาะ
คนหลาย
แม่นผ่านเทเลกรรม
ไปเฮ็ดตีกายนี่ก็ตีเอาคือกัน เพราะว่า ขาวสิสีอิหยังมันก็ เรื่องหลายอย่างก็เลยตีเอา
มันน้อย
แม่น
เขาพอตีให้แล้ว มันก็เทิน
เขากระเทินเนาะมากับเปลืองน้ำมันเขาเจ้า
เขาบ่มาจ้ะมันติเขาน้อยเดียว
แม่นเลย
เป็นเช้า30ก็ว่าสิมาอยู่
ใส่ทางหลังแล้วแหละ
ไม่บ่พอนะ
เฮ็ดเตียงมาทางไหนกะ <laughs> ป้าพี่น้อง
เตียงนะไม่บ่พอ
พอได้มีบ่อนนั่งแล้วนี่
เจ้าเคยพากันมาลงคลิปอยู่นะ
แม่น
แต่
สัญญาณบ่ดีเนาะอยู่แถวภูกะ พอได้มีบ่อนนั่งแล้วพี่น้องเฮ็ดนี่กะ ก็หน่อไม้กะภูเขียวอยู่
ปลูกสังนี่นะ
บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องแถวนี้
ปลูกหยังอันนี้นะ
ผัก
หอม
หอมบัว
มันกำลังขึ้นขาวๆนี้
ผักหอมบัวบ่จักเนาะ แม่นแหละคือขึ้นไวแท้
หวานมันบ่ขึ้นแล้ว
ยังบ่ยังได้เพิ่นหากะหวานหญ้าได้ฮะ
หากะหวาน บ่ หญ้าบ่ขึ้นว่าอันนั้นแล้วหากะหวานแต่ยังเป็นในเนาะ
แม่นบ่แม่น แม่นเพิ่นหากะหวานเด้อฮะว่าบ่มีหมดคาบเนาะ
งามได้คันดินอันนี้นะ
เออคักแล้วจ้ะ
มันเกิดงามได้
มันท่านได้ขึ้นแล้วท่านได้ดูว่าไว้
มีเลย แม่น
มันขึ้นไปแล้ว
เพิ่นปลูกผักปลูกหยังไปนำพี่น้องเอ้ยมาอยู่แป๊บเดียวปลูกมะกล้วยก็ได้ หาก็ได้เข้ามาจอบเบิ่งเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะอ๋อทางนี้ก็ผู้ตึงแหละ
ปีสิสุดไปได้มาหา
แม่น
สุดไปได้หาพอปีปี
แต่เก่าเคยมาเอา มาบ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แปลนเบิดเพิ่นเฮ็ดทางนี้
แก่ได้นี่ห่วย
แม่น ปลูกหน่อไม้กันเนาะอ๋อที่โตตาดีเด้อนี่แนมไปเห็นหน่อไม้ ประมาณ 2-3 อันนี่แหละพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ใกล้ๆฮักแกงเลย
ป้าที่โตโหดโพ โพดว่าหน่อไม้ออกเนาะพี่น้องยามนี่แต่ว่าขึ้นสูงไปเลย โอ้มันตากผ้าห่มไว้เนาะทางนี้กะ มันตัดมองได้มันหกกะ
นะครับ เอาปวดตรงนี้ไป
เพิ่นตัดผดใส่เตาเพิ่นอีก อันนี้ก็สิเป็นคอกเป็ดเพิ่นพี่น้องอานาไว้ พอได้มีบอน
น้ำพ่นเอาอย่างเลย
แม่นเลยมันกว้างอยู่คักอยู่แล้วแบบนี้
เป็ดตัวใหญ่เนาะ
โอ้เบ็ดเพิ่นก็
บ่ได้มาหลบเลยนะ
แม่น รวมกับผดเนาะทั้งผดทั้งเพื่องรวมกัน
เรื่องใช้บ่ได้ทักทางมันเพื่อน
แม่นเลย
เอาคนไทย
ถมทานช่วงค่ำๆพี่น้องเอ้ย
ผมจะเจ้ามันผันจะแดดค่ะ นี่มันขำแค่นี้ แดดอ่อนเลย
ถม ตอนแดดผัดลูกก็อยากเฮ็ดน้ำ <laughs> เพิ่นก็อยากจับส่วนนะพี่น้องเห็นแม่เฮ็ดกะ อันนี้ก็มีพอบังห่มในแถวนี้กะ พอมีห่มเนาะอันนี้ต้นนี้ก็ตั้งแต่อยู่แต่เก่าพู้นแหละ แปลนเบิดมีคนมาอยู่แล้วก็
ต้นมันที่ขวนเนาะ
แม่น
เครื่องที่ควร ลูกเครื่องมันรอดไปดู
คือบ่เป็น
<laughs> ทางข้างมันยังบ่ทันมีผดเนาะก็เลย ยังบ่ได้ถม เตานี่ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องเพื่อไหม้เบิดมันก็บ่มีไม้ใหญ่แน่น้อยๆรวมกัน แต่เก่าเผาเตาอบนะได้เทื่อละจักเป่า
30เป็นตามตอนหน่อยตอนใหญ่
30 สอบเนาะ ก็อีงตามไม้เฮาแน่เนาะ เพราะว่า
ไม่ ใหญ่เลยน้อย
มันก็ต้องแบบบางทีก็ไม้น้อยก็รูปพี่น้อง
ไม่หน่อยให้บ่ได้เลยลงเตาอบ
พอ
มันแห้งค่ะไปเบิด
แม่นเพราะว่าเตาอบนี่สิแห้งกว่าเตานี่แน่เนาะ ไฟแห้งเลยพี่น้องแล้วก็
นั่น
เวลาเฮาอัน
ไฟมัน
เฮาก็สิลงไปจกเอาอยู่ดุมพุ่นแหละ เห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาบ่เคยเผา <laughs> แต่เก่าก็มีแต่เผาอันเตา
เอายากเอายากและเวลาลงเอาก็ได้
แม่น เผาเตาผี
คันเฮาสิม้างเบิดเตาก็บ่ได้
แต่มันบ่เย็นกันเอาบ่ได้อีก
เทื่อหน้า แม่นแหละฮ้อนเท่าใด
แม่น
เป้าให้เป็นทิศก็ยังมีอายฮ้อนอยู่
ลงไปเอา
โดย
อาบน้ำแล้วจึงจะลงไปเอา
กระตูบไอซากับพี่น้องเอ้ยเนาะหลังคาหายไปเบิดเลย <laughs> เวลาลมมันยังมานี่ก็ปอติโต แต่ย่านเนาะเพราะว่าแต่เก่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ตอก เพิ่นแพงหลังคาเพิ่นว่าอย่ามันหมุน เวลาลมมันเลยแบบเอาไปเบิดเลย บ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะ น้องพิมพา นุ่งสุดงามแท้ สุดสีบัว
กูไปเก็บมันพดมาในบ้านนี้มาใส่
เก็บผดมาถมขางมันบัดนี้
พี่พดมาพี่ไปเอาเสียง
มันบ่เห็นนะ <laughs> อยู่พี่ได้อล่ะเด้อผดเด้อ
ไป
<laughs> ขี้เหลื่อยก็หลายๆเนาะ ทั้งนั้นก็อยากถมอีกแล้ว <laughs> ยังบ่ได้เด้อขางมันนะ <laughs> ใส่ได้ทั้งเทิง ทั้งขางยังบ่ได้ปะ คอแต่ขี้เลื่อยเฮาโอเคกันแล้วเด้อพี่น้องถมทานกะ แต่เก่าคนเมื่อกับป้านักแท้นักว่ะ เพื่อ
เอาเมื่อยากเนาะมันบ่คือ
เป็นขี้ดินเลย
แม่น
มันเป็นดินหมดละ
มันบ่คือขี้กบแต่ว่าหาซื้ออันขี้กบที่ว่าเพิ่นกบใหม่หั้นบ่มี
บ่มีนะเดี๋ยวนี้อึด
แม่นมันอึดแล้วก็
ขี้กบก็มันมี
เพราะว่าเฮาก็บ่มีรถเป็นของเฮาเองแน่เข้าในเมืองมันยากรถไถนะ
คือ
สิไปหาซื้อ
พวกเลยก็เฮ็ดไปทั่วทิศก็บ่ได้เด้มันบ่คือแต่กี้มันต้องได้เสียภาษีเสียภาษี
แม่น
แหมมันต้อง
โดย
มีเป็นบ่อน
แม่นแหละ
คือแต่กี้แหละตามเฮือนเพิ่นก็หาบ่ได้แล้ว
นี่ที่เป็นปากจูดถ่านเนาะ
จนมีแต่หากไม้โดนเลย
<laughs> มีแต่หางไม้
กล้วยเนาะ
แม่น
หากล้วย
ถมถ่านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะ วานนี้เพิ่น หาเกี่ยวข้าวแล้วก็กองพื้นนั่นแหละยามเช้ากะบัดมามื้อนี้แล้วแหละเพิ่นน่ะ กับลูกสาวเพิ่นเนาะ ผู้หนึ่งเพิ่นก็ไปเฮียนแล้วเพราะว่าเพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่บ้านธาตุนั่นแหละพี่น้องยังบ่ทันถึงโมงเลิก มาก็พอดีเจอเพิ่นถมถ่าน บรรยากาศก็เริ่มค่ำค่อยค่ำลงแรงอะได้พี่น้องนี่ ตะเวนตกดินเลย แวะมาหากะทางในกระตูบน้องลาตีนี่แหละ ตั้งแต่เพิ่นมาอยู่ก็ยังบ่ทันได้เข้ามาหาเพิ่นเลย มื้อนี้ก็เลยว่ามีโอกาสก็เลยเข้ามาหาเพิ่นเนาะ อยู่ก็สบายอยู่ดอกพี่น้องเฮือนมันก็บ่ได้หัว ท้องฟ้า <laughs> ให้เก่งกระทมฐานซอยเนาะเพิ่นก็อยากถมพี่น้องอยากลองถมเบิ่งเพราะว่า บ่เคยเฮ็ดเนาะอยู่บ้านกะส่วนหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดเตาอบ มันก็สิบ่เปื้อนแต่ว่าอันนี้มันดำเนาะพี่น้องเตานี่ใส่ขี้เลื่อยดำ โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะจังใดกะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี